สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้พบกับพี่น้ำหวานอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่น้ำหวานจะพาคุณลูกค้ามารู้จักรถมือสองคุณภาพดีเกรด A นะคะ วันนี้พี่น้ำหวานจะแนะนำให้คุณลูกค้ารู้จักรถเวฟ125 ค่ะ เชิญคุณลูกค้าเลยค่ะ อันดับแรกเลยเรามาดูกันก่อนว่าคุณสมบัติพิเศษของเขานะคะ ของเขาจะเป็นสตาร์ทมือนะคะ มันจะมีทั้งสตาร์ทมือ สตาร์ทเท้านะคะ เห็นไหมคะคุณลูกค้า แล้วก็มีสตาร์ทมือด้วยนี่ค่ะ นะคะ แล้วก็เรามาดูหน้าจอไมล์รถวิ่งไปได้แค่ 12,000 กว่ากิโลเองค่ะ เห็นไหมคะ จะมีโชว์หัวฉีดโชว์ เกียร์ว่างนะคะ แล้วก็ เห็นไหมคะสตาร์ท เดี๋ยวเราลองดูไฟเลี้ยวค่ะ เห็นไหมคะ ที่หน้าจอเราก็จะมีโชว์ เสร็จแล้วคุณลูกค้าลองดูด้านหน้าค่ะ จะมีไฟออก มีไฟเลี้ยวออก เห็นไหมคะ เดี๋ยวลองมาดูด้านหลังค่ะ เรื่องไฟเลี้ยวด้านหลัง มันก็จะโชว์แสดงถึงความให้เราปลอดภัยนะ รถด้านหลังจะได้รู้ว่าเราจะเลี้ยวเข้าด้านไหนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง ล้อมั่ง ล้อด้านหน้าของเราเป็นล้อซี่นะคะ มีดิสเบรก นะคะ เห็นไหมคะคุณลูกค้าเป็นดิสเบรก ช่วยในการเบรกของเรานี่มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ และด้านหลังก็เป็นล้อซี่ค่ะ เชิญค่ะ แสดงถึงความแข็งแรงของล้อนะคะ เห็นไหมคะคุณลูกค้า เสร็จแล้วที่สำคัญถังน้ำมันของเรานะคะ สามารถบรรจุน้ำมันได้ถึง 5 ลิตรกว่าๆเลยค่ะ และยังนำเสนออีกอย่างเลยคือถัง U-box U-box ของเราจะกว้าง สามารถใส่ทั้งกระเป๋าใส่หมวกกันน็อกได้นะคะ ใส่ของได้เยอะพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็ของทางเราบริษัทสหพานิชคุณลูกค้าสามารถมาติดต่อสอบถามได้มีระบบการขายทั้งเงินสดและเงินผ่อน โดยที่เงินผ่อนของเราเงินดาวน์ไม่สูงค่ะ ของเราเริ่มที่ 6% เองนะคะ และคุณลูกค้าสามารถผ่อนได้ถึง36 เดือนหรือ 3 ปี ซึ่งถ้าเกิดซื้อรถกับเราเราจะมีแถมภาษีพรบนะคะ หรือถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจรถคันไหนยังไง สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 053-220-999 ต่อ 433 หรือ 401 นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติคุณลูกค้าได้ผ่านมาทางนี้นะคะ ของเราจะอยู่ตรงข้ามสวนหลวงร9คุณลูกค้าสามารถแวะ เยี่ยมชมโชว์รูมได้เลยค่ะ ยังไงทางเรารอคุณลูกค้าอยู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ